วิธีหลุดจากชีวิตไม่มีเงินที่ได้ผลที่สุดนะคะ ใครที่ชอบกังวลใจเรื่องเงินนะคะ กลัวไม่มีเงินใช้ กลัวไม่มีเงินที่จะ support ชีวิตในบั้นปลาย ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ นั่นคือวิธีการหลุดจากชีวิตที่ไม่มีเงินที่ได้ผลที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ อาจารย์เปิ้ลคัดเอา mindset ที่ทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาลนะคะ หนึ่ง หยุดคร่ำครวญค่ะ คุณทบทวนตัวเองให้ดีนะคะว่าคุณมักพูดถึงเงินในลักษณะยังไง คุณมักพูดถึงชีวิตคุณในลักษณะยังไง คุณมักจะไปเก็บประสบการณ์หรือว่าตัวอย่างของคนอื่นมาในลักษณะไหนนะคะ อาจารย์เปิ้ลนะคะสังเกตดูคนที่ไม่ค่อยมีตังค์ใช้นะคะ มักจะชอบพูดนะคะ คิดและทำในทางหดหู่เกี่ยวกับเรื่องการเงิน แล้วก็จะมักมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีของตัวเองเนี่ยไปแจกจ่ายคนอื่นด้วย เช่น สมมุติคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ดีมากเลยค่ะ เรื่องการของการสร้างแรงบันดาลใจด้านการเงิน ก็จะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ มาคร่ำครวญว่ามันไม่มีจริงหรอก ทำไม่ได้หรอก ซึ่งนั่นก็คือการตอกย้ำและเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองเป็นคนจนที่ไม่มีตังค์ ตัวเองไม่มีปัญญามี แล้วก็พยายามโน้มน้าวคนอื่นๆว่าเนี่ย เห็นไหมฉันไม่มีอ่ะพวกเธอก็ต้องไม่มี จริงๆเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าจะโน้มน้าว แต่ว่าการแจกจ่ายประสบการณ์ที่ไม่ดีให้คนอื่นเนี่ยก็เป็นการทับถมให้เรามีความเชื่อมั่นและมีนิสัยและสันดานที่เป็นคนที่เชื่อว่าไม่มีเงินเข้า เชื่อว่าชีวิตลำบาก เชื่อว่าชีวิตยากจน อาจารย์เปิ้ลบอกเลยนะคะว่ากว่าคนเราจะคร่ำครวญเรื่องอะไรบางอย่างออกมาได้เนี่ยแสดงว่ามันเกิดการคิดซ้ำๆจนมันล้นออกมาเป็นคำพูดแล้วค่ะ เช่นชอบพูดว่าไม่มีเงินเข้า ไม่มีเงินใช้ชีวิตไม่ดีชีวิตลำบากนะคะ แล้วก็ชอบเก็บเกี่ยวประสบการณ์แย่ๆ บางคนก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีการเมืองไม่ดีสังคมไม่ดีคนไม่ดี เจอชีวิตที่ไม่ดีต้นทุนน้อย คือทั้งหมดแห่งการบ่นเนี่ย ถ้าการบ่นการคร่ำครวญของคุณเนี่ย มันทำให้คุณมีเงิน อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าคุณคงรวยพันล้านไปแล้วค่ะ แต่บังเอิญว่าพฤติกรรมของการคิดและการพูดของคุณที่มันแสดงออกมา มันไม่ได้ช่วยปลุกเร้าให้เกิดเงินสด มันไม่ช่วยให้เกิดแรงบันดาลใจที่คุณจะมีพลังในการลุกขึ้นมาหาเงินจนมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนวิธีการพูด กว่าที่จะเปลี่ยนวิธีการพูดได้ คุณต้องคิดซ้ำๆแล้วค่ะว่าเราเป็นคนหาเงินเก่ง คุณต้องคิดซ้ำๆแล้วค่ะว่าเราเป็นคนที่ดวงดีโชคดีมักได้รับลาภลอยเงินฟ้าประทานนะคะได้รับสิ่งดีๆบ่อยๆ เรามักจะเป็นคนที่ได้รับสิ่ง special เสมอ ถ้าคุณไม่คิดอย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะคุณก็จะเป็นคนคิดลบถึงมีโอกาสมาอยู่ต่อหน้า คุณก็จะบ่ายหน้าไปทางอื่น เพราะว่ามันลบเต็มที่จนไม่เห็นแล้วว่าเนี่ยมันมีอะไรที่อยู่ตรงนี้ ดีไม่ดีไปโทษคนอื่นว่าโอ้โหของฟรีไม่มีในโลกหรอก ทุกคนต้องหวังผลประโยชน์หมด มีทัศนคติเลวร้ายมาก เพราะฉะนั้นหยุดคร่ำครวญค่ะ แล้วเปลี่ยนใหม่เป็นคร่ำครวญว่าเงินเข้า คร่ำครวญว่าฉันเป็นคนที่มีเงินเพิ่มขึ้น บอกเลยค่ะว่าเศรษฐกิจชีวิตฉันดีนะคะ แล้วบอกไปแล้วว่าคุณเป็นคนโชคดี ฉันคู่ควรกับเงินฟ้าประทาน ฉันคู่ควรกับที่ดินฟ้าประทาน พูดในสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้น คร่ำครวญถึงการเงินและความรู้สึกดีๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้จะแสดงอารมณ์ออกมา อย่าลืมนะคะ จิตใต้สำนึกกำลังรับพลังงานของคุณอยู่ และพร้อมที่จะเอาใจช่วยคุณค่ะ สองนะคะ มีความคิดแบบใหม่ เหมือนที่อาจารย์เปิ้ลพูดเมื่อสักครู่นี้ นั่นคือคุณต้องคิดซ้ำๆถึงชีวิตที่คุณต้องการ จินตนาการซ้ำๆถึงเป้าหมายชีวิตของคุณที่คุณต้องการ จากนั้นลงมือทำอย่างทรงพลัง และไม่กลัวอกหัก ไม่กลัวผิดหวังนะ อ่า ไม่กลัวอกหัก ไม่กลัวผิดหวัง คือรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย เรา เรารู้สึกดีอะ รู้สึกมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุขมากกับการกระทำจำไว้นะคะว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยไม่ว่ามันจะดีหรือว่ามันจะแย่ คุณก็สำเร็จในความล้มเหลว คุณก็สำเร็จในความสำเร็จ เพราะว่าคนที่สำเร็จคือคนที่ลงมือทำเท่านั้นค่ะ ส่วนคนไม่ทำอะไรเลยไม่เคยผิดค่ะ แล้วความกลัวก็ทำให้คุณไม่ค่อยกล้าทำอะไรด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องมีความเชื่อก่อน ว่าคุณเป็นคนที่ดวงดีโชคดี แล้วคุณก็ต้องรวยในชาตินี้ด้วยเราคงไม่รวยชาติหน้าหรอกนะคะ ต้องลงมือทำอย่างทรงพลังค่ะ แล้วมีความเชื่อมั่น ตัดเสียงข้างนอกทิ้งค่ะ ที่เขาบอกว่าคุณทำไม่ได้ ตัดเสียงข้างในที่มันคอยคัดค้านคุณว่าอย่าทำนะ กลัวนะ ทิ้งทั้งหมด แล้วลงมือทำอย่างทรงพลังไปตามเป้าหมายยิ่งใหญ่ที่คุณคิด วันนี้คุณจะเหนื่อยหมื่นห้าหรือเหนื่อยห้าหมื่นคุณก็เหนื่อยเท่ากัน วันนี้คุณจะเหนื่อยห้าหมื่นหรือคุณจะเหนื่อยแสนห้ามันก็เหนื่อยเท่ากัน ไม่ว่าวันนี้คุณจะเหนื่อยแสนห้าหรือเหนื่อยห้าแสนมันก็เหนื่อยเท่ากัน กับแรงของคุณที่มี คุณแค่กดสวิตช์ค่ะพลิกเป้าหมายให้มันใหญ่ขึ้น จากค่าเกิดเหนื่อยหมื่นห้าก็เป็นเหนื่อยห้าหมื่นนะถ้าเหนื่อยห้าหมื่นก็เป็นเหนื่อยแสนหนึ่งมันถึงเขาเรียกว่าการตั้งเป้าหมายที่มันกระตุ้นเราทำให้เราสามารถไปบรรลุผลได้นั่นเองนะคะ สุดท้ายข้อสามค่ะ เป็นเคล็ดลับที่ปลดล็อกทั้งการเงินและความรักนะคะ นั่นคือความสุขคือหน้าที่ของเรา ไม่ใช่หน้าที่คนอื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มทุกข์เพราะเงิน เริ่มทุกข์เพราะรัก เริ่มทุกข์เพราะคนนั่นเพราะว่าคุณเนี่ยไปปรุงแต่งให้เขาเป็นคนที่เป็นตัวร้าย แล้วเรากำลังนั่งบีบนั่งทุกข์ไม่ว่าใครจะทำแย่กับเรา หรือทำดีกับเราความสุขคืออำนาจของคุณค่ะ เจอเรื่องแย่อยู่เราสุขก็ได้ เพราะอะไรคะ energy ความสุขคือ energy ของความโชคดี คือออร่าแห่งความโชคดี คนไหนที่สามารถมีความสุขได้มันก็เหมือนเราปฏิบัติธรรมอะเราทำจิตให้เป็นกุศลนะคะ เงินทองก็ต้องหลั่งไหลมาเทมาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากมีเงิน สารตั้งต้นคือมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองก่อนนะคะ รับรองว่าเงินเข้าแน่นอน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณการแชร์นะคะ คลิปสร้างแรงบันดาลใจด้านจิตวิทยาด้านการเงินการเงินนะคะ ขอบคุณการกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปฏิตาค่ะ